เห็นไหม
อืม
เริ่มยัง เอาละครับจะมาแกะกล่องเลโก้ครับ ส่งมาจากร้านนี้นะครับ สั่งจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวมาลองแกะดูกันครับ กล่องมันแปะกับหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตั้งให้มันถูกด้านนะครับ หามุมแกะก่อน เห็นหมด ครับ นี่นะครับ ตัวกล่อง ผมจะลองยกออกมานะครับ ยกยาก เดี๋ยวขอนอนแล้วนะ
อืม
เดี๋ยว น่าจะต้องนอนก่อนครับ ได้ครับ หมดแล้ว ได้ละ เดี๋ยวผมเอาของกล่องมาครับ ได้แล้วนะครับ รอบนี้กล่องมาสภาพค่อนข้างสวยดีเลยนะครับ
ร้านเดิมเหรอ
ร้านใหม่
อ๋อ
สั่งคนละร้าน สภาพค่อนข้างดีเลยครับ ไม่ค่อยบุบไม่ค่อยสลายเลยครับ แต่ของข้างในเป็นไงเดี๋ยวต้องมาดูกันครับ เดี๋ยวจะเทสตัวไฟ LED นะครับว่าเสียหรือเปล่าครับ เพราะว่า จากที่เคยสั่งมาเนี่ย LED เสียบ่อยครับ โอ้จริงๆไม่ต้องตัดก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวตัดไปครับ โอ้รอบนี้กล่องสภาพสมบูรณ์มากครับ นี่ครับ เป็น ABC นะครับ เดี๋ยวค่อยๆยกทีละกล่องนะ นี่กล่อง A นะ เดี๋ยวตรงนี้ โอ้ชิ้นส่วนหล่นครับ นี่นะครับมีชิ้นส่วนหล่นอยู่ข้างในนะครับ
มองไม่เห็น
นี่ไง เห็นไหม กล่องแตกนะครับตรงด้านข้างเนี่ย ทำให้เกิดชิ้นส่วนหล่นนะครับเนี่ย กล่องแตกนะครับ มีชิ้นส่วนหล่นนะครับ กล่องแตกและชิ้นส่วนแตกนะครับ เนี่ยนะครับดูนะครับ จะ ถ่ายตรงนี้ มีชิ้นส่วนหล่นอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับกล่องแตกนะครับ คาดว่าถุงข้างในคงแตกด้วยนะครับ ชิ้นส่วนหล่นมากหล่นมาหลายชิ้นเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับชิ้นส่วนมันหลุดนะครับ แล้วก็หลุดอยู่ข้างในกล่องเลยนะครับ ถ่ายไปข้างล่างหน่อย ชิ้นส่วนหลุดนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับว่าชิ้นส่วนมันหลุดจริงๆ ถ้าแบบนี้อาจจะต้องคืนนะครับ ถ้าแบบนี้อาจจะต้องคืนนะครับ ถ้าแบบนี้ เพราะว่าไม่รู้ว่ามีชิ้นส่วนหายหรือเปล่านะครับ ชิ้นส่วนหลุดนะครับ เนี่ย หลุด จำนวนมากเลยนะครับเนี่ย กล่องมันแตกนะครับ กล่องและถุงข้างในมันแตกนะครับเนี่ย ถุงแตกนะครับ เห็นใช่ไหมนี่ ถุงข้างในมันแตกนะครับ นี่ครับชิ้นส่วนหลุดเป็นจำนวนมากเลยนะครับ อาจจะต้องคืนนะครับ อันนี้ LED นะครับ เดี๋ยวเทสนิดนึงครับ ใช้งานได้ไหม เพราะว่า ส่วนใหญ่ LED เสียนะครับ จากที่ผมเคยเทสมาเนี่ย ตัว LED ครับ จะเสียบ่อยนะครับ ชิ้นส่วนหลุดมาเยอะแยะมากเลยครับ นี่ผมจะค่อยๆจับนะครับ เพราะว่ากลัวสายข้างในมันขาด ใช้สามก้อนนะครับ เดี๋ยวผมลองหามาเพิ่มอีกก้อนหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสเลยนะครับ ใช้ได้ไหม ออน แต่อันนี้ LED ใช้ได้นะครับ แต่ว่านั่นเสียนะครับ ตัวกล่องมันนี่นะครับ แต่ LED ไฟติดหมดเลยนะครับ ตามที่เห็นนะครับ เดี๋ยวอาจจะพิจารณาคืนทีครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ